สถานการณ์ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเกี่ยวข้องกับความตึงเครียดบริเวณทะเลจีนใต้โดยเฉพาะเมื่อสหรัฐก็ต้องการที่จะคงอิทธิพลคงบทบาทอยู่ในบริเวณนี้นะคะโดยสหรัฐระบุว่าจะต้องให้น่านน้ำของทะเลจีนใต้ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเปิดและเสรีขณะที่จีนก็อ้างกรรมสิทธิ์และเกี่ยวข้องกับชาติอาเซียนไม่ต่ำกว่า 4 ประเทศแต่สำหรับประเทศไทยแม้จะไม่ได้อ้างกรรมสิทธิ์และควรที่จะมีแนวทางเพื่อที่จะวางจุดยืนในเรื่องนี้อย่างไรติดตามรายงานจากคุณพงศทัศน์สุขพงศ์ค่ะ
กองเรือของสหรัฐและพันธมิตรที่เดินทางเข้ามาในน่านน้ำทะเลจีนใต้เพื่อตอกย้ำเสรีภาพในการเดินเรือในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเป็นภาพที่สร้างความไม่พอใจให้จีนเป็นอย่างมาก
Our vision includes freedom of navigation, which is vital to us all. The livelihood of millions of people depend on the billions of dollars in trade that flow through these sea lanes each day. And yet, in the South China Sea, we know that Beijing continues to coerce, to intimidate, and to make claims to the vast majority of the South China Sea.
การตอกย้ำหลักเสรีภาพในการเดินเรือทำให้กองทัพสหรัฐมักส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงเรือบรรทุกเครื่องบินเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือแม้กระทั่งเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เข้ามาในน่านน้ำแถบนี้เพื่อแสดงแสนยานุภาพทางการทหาร อุบัติเหตุเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ USS Connecticut ชนเข้ากับวัตถุบางอย่างในทะเลจีนใต้ขณะมุ่งหน้าไปยังเกาะกวมเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา ยิ่งทำให้ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนทวีความรุนแรงมากขึ้น แถลงการของกองทัพเรือสหรัฐระบุเพียงว่าจุดเกิดอุบัติเหตุอยู่บริเวณน่านน้ำสากลในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก
我觉得在中国军队的这个发展壮大的历程当中啊，
ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาโฆษกกระทรวงกลาโหมจีน
总是有一些
ออกมาเรียกร้องให้สหรัฐ
人或者势力。
ยุติปฏิบัติการทางทหารในทะเลจีนใต้ เนื่องจากปฏิบัติการของสหรัฐเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
喜欢进行这种
นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้สหรัฐ
实的，
ชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปฏิบัติการของเรือดำน้ำในน่านน้ำยุทธศาสตร์นี้ด้วย
那么他们的头脑当中呢，有些非常奇怪的逻辑。
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเรือดำน้ำในครั้งนี้
如果说中国军队
เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในทะเลจีนใต้
展示武器装备，那就是秀肌肉。
ยังไม่รวมถึงการจับมือ สร้างแนวร่วมระหว่างสหรัฐกับพันธมิตรใน
Well, good morning from Australia.
นามควอดและออคัสเพื่อสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้
I'm very pleased to join Always Together, Never Alone.
Today, we're taking another historic step
อุปนายกสมาคม อเมริกาศึกษาในประเทศไทย
to deepen and formalize cooperation.
ระบุว่าความร่วมมือเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก
กลุ่มพันธมิตรในที่นี้เนี่ยค่ะตัวสหรัฐอเมริกานะคะถ้าเราเห็นนะเราจะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นการรวมตัวแบบขนาดใหญ่ นะเราจะเห็นได้ว่าการรวมตัวกันเป็นออกัสก็จะมีอยู่แค่ประมาณ3ประเทศอะไรแบบประมาณนี้ Five Eye เนี่ยก็คือเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งส่วนใหญ่เราก็คือ เป็นการรวมตัวเล็กๆนะคะแต่ก็จะมีเป้าหมายนะคะทั้งเรื่องของการทหารนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยเราเห็นได้ควอดนะคะก็คือถ้าดูจากประเทศนะคะก็คือเป็น4ประเทศที่มีความสำคัญนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นอินเดียญี่ปุ่นออสเตรเลียสหรัฐอเมริกาเนี่ยล้วนแล้วแต่ เป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคใน อินโดแปซิฟิกนะคะเราเรียกอินโดแปซิฟิก นะคะก็ตรงส่วนนี้เราจะเห็นได้ว่าประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะที่มาเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาเราเห็นได้ว่าประเทศต่างๆนี้ก็คือ ก็ได้รับความต้องบอกว่าก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกัน นะคะ จากผลกระทบจากการขยายอำนาจของจีนแล้วก็การรวมกลุ่มเป็นพันธมิตรทั้งหลายตรงนี้อาจจะมองเห็นได้ชัดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาในบริเวณ อินโดแปซิฟิกนะคะแล้วก็เรื่องของปัญหาทะเลจีนใต้เนี่ยก็คงอาจจะไม่ได้จบได้ง่ายนะคะ
依次升空，
ขณะที่จีนเองก็พยายามรักษาเส้นทางคมนาคมทางบกและทางทะเลเอาไว้
所引导进入空战区，展开背靠背体系对抗。
เพื่อใช้ต่อกรกับการขยายอิทธิพลของสหรัฐเช่นกัน
空战的技能和协同作战的能力。
ที่เราพูดถึงโดยเฉพาะ
พลเรือเอกจุมพลลุมพิกานนท์อดีตรองปลัดกระทรวงกลาโหม
มิติที่ท่านนายกใช้ประจำอยู่ก็คือมั่นนี้ย้อนกลับมาถึงตรงพื้นที่นี้
มองว่าการเจรจาเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา
มันก็จริงๆอย่างที่เรียนนะครับว่ามันคลุกรุ่นมาตลอดนะครับ
ส่วนไทยซึ่งไม่ได้อ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้ควรมีความเป็นกลางไม่เอ็นเอียงไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไป
นั้นเวทีทางออกที่ดีที่สุดคือการเจรจา ไม่ว่าจะสร้าง code of conduct หรือกรอบแนวทางเจรจาร่วมกัน ระหว่างคู่กรณีก็ตาม หรือแบบ ทั้งแบบทวิภาคีและพหุภาคีก็ตาม โจทย์ต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มหาอำนาจจะต้อง อะไรนะครับต้องอยู่ตรงกลางๆไม่นะครับ ต้องบอกว่าละวางไม่ต้องเพิ่มความไว้วางใจโดยการใช้การเจรจา ประเทศเล็กๆเองก็ต้องระมัดระวังในการที่จะดำเนินการในกรอบอำนาจนะศักดิ์ศรีเกียรติยศของชาติตัวเองในการที่รักษาสิทธิ์ของตัวเองตามสิทธิ์ที่พึงมีพึงได้ในการใช้ประโยชน์จากทะเล หรือถ้ายอมรับได้ก็ต้องทำ พัฒนาร่วมนะหรือการให้สัมปทานหรืออะไรก็แล้วแต่จะต้องมีการดำเนินการในกรอบที่ตกลงร่วมกันในการเจรจาเราในฐานะเป็นตัวกลางก็อาจจะใช้เวทีระหว่างประเทศในการเชื่อมสัมพันธ์และเชื่อมการเจรจาระหว่างคู่กรณีก็ตาม
Past 3 days, we have also made progress.
การแก้ปัญหาข้อพิพาททะเลจีนใต้ถือเป็นหนึ่งในโจทย์ท้าทายของกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียน ท่ามกลางการจับตามองว่าความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างกัมพูชากับจีน จะทำให้การแก้ปัญหานี้หยุดชะงักไปหรือไม่ พงศธร สุขพงศ์ ไทย PBS รายงาน